เออเจ้าบ่หาบบ่เนาะ
หาพี่แจ้ก็ได้
หาบบ่ได้บ่ โอ้ต้องเฮียนหาบแล้วแบบนี้อยู่น้ำเฮ็ดหยังก็เว้ากินนี่
ไปล้างถ้วย
ไปล้างถ้วยเนาะโอ้ไปหาน้องล่ะ อืมหิวได้บ่ให้บ่าวหิวให้บ่
หิวได้
อ๋อหิวนำกันนะ หิวกับบ่าว กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่ อ่าบ้านนาสะโนดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยู่ที่เฮือน ของน้อง อ่าเอน้อยเพิ่นหรือว่าน้องหลาน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตถามไทยหรือว่า อ่ามาเบิ่งบรรยากาศนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กะมื้อนี้ก็ทั้งอ่าบ่าวแสนเพิ่น ก็ได้มาสั่งบล็อกมาให้อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากเมื่อก่อนนั้นสั่งมาอยู่ประมาณ ห้าร้อยก้อน แต่มื้อนี้ก็สั่งมาอีกห้าร้อยก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอดีรวมมาแล้วพอดีเป็นพันก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาให้ทั้งน้องเอน้อยเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเครื่องเครื่องเครื่องซ่านเพิ่นนี่ถือว่ามีครบพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าขาดแต่ทางงบเนาะค่าสร้างพี่น้องเอ้ยเนาะ อาจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง อ่าเบิดสุขุสุคนเนาะไปติดตามรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยไป ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ไปชมนำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางน้องหนาน้อยเพิ่นพูนพี่น้องเอ้ย อ่า หยุ่มน้ำอยู่ฮดพักบ่พี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> อ๋อเพิ่นมาลีนะฮดพักอยู่พี่บ่นี่เนาะ อ๋อ สบายดีน้องล่ะ
เอาให้แม่ก่อนละ
อืม สบายดี เอ้า ไปยังน่ะโดยซื้อยังเจ้านี่นะคือบ่เคยเห็นมาเมื่อก่อนนี่ ซื้อหยังก็
เออแก้ว
ซื้ออะไรก็
เออแก้ว
โอ้สบายดีน้องล่ะ
สวัสดี
อืมอยู่หน้าเป็นหยังน้อนี่
โพสต์พัก
รถพักบ่โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นต่อเพิ่นได้เพิ่นนี่
ดู
อืมแบบสมัยใหม่เนาะนี่ อยู่น้ำขึ้นนู่นก็ได้นี่ โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้
อืม
ข้าวเมื่อไปนะ
เออแก้วเป็นเป็นเป็นแบบญาติของเจ้าว่าคือแบบเป็นพี่น้องบ่คือแบบหรือว่าเป็นหมู่บ่
โอ้โหมันหมู่นะ
เอาไปได้จ้ะ
คนอยู่ในบ้าน
เออ
แบบ
เป็นลูก
มันจ้ากันกับอีแม่แม่ของเราฮะ
อ๋อ
เวลาเอิ้นอีแม่นะเอ้ย
อืม
แต่เอ้ยแก่เอิ้นป้า
โดยโดย อืม
ตรงนั้น
ผู้นั้นเด้ซะชื่อหยังซะน่ะ
ได้
ชื่อด้าอ๋อสบายดีเด้อ
ตรงนั้น
เมื่อไวแท้
คือผู้ถามกระถัง
เนาะ อยู่คุยกันก่อนกว่า
หลวง
น้องๆเปิดโทษพักอยู่พี่น้องเลยเนาะ อืมปลูกผักหยังแน่น้องหลาน่ะ
เออคือว่า
หึ
เก่งพัก
อืม
หอมเป๋แล้วก็พัก ไฟทองก็พักหอมรวม
โอ
พัก้
ยโดยโดย
ตั้งสายพักหมูต้ม
อืมอันอันอันผักออกนี่ผักหยังซะนี่
พักกาด ผักกาด
อากาศเนาะ
หนู
โอ้ อันนี้ผักหอมรวมบ่
พักไฟทอง
ผักทอง โอ้ หดผักพี่น้องเอ้ย กินข้าวเป็นหยังเนาะน้องหลามื้อนี้
กินข้าวครับ ไปทางข้างแดงมาหลักก้อยกิน
อ๋อเจ้าไปนี่ไข่มดแดงบ่มื้อนี้หลายๆบ่
ได้หน่อยนึง
ได้หน่อยหนึงอืมไปผู้เดียวนะ
ไปกับแม่
ไปกับแม่
เพราะมันนะบัดแม่ทางมาไว้ให้ เขาแสนกับชุมจ้าเลย
อ๋อ
ตัด
ได้หลายบ่
เอาได้หลายเติบได้ถ้วยหนึ่ง้
โอ
เก็บไว้หลายมือเติบแล้วบ่เห็นมาจะเทื่อมันเน่าทิ่มมันนี่
เอาเจ้าคือป้ายมันเอาเถอะเจ้าคือบ่กินโลด
มันดำเบิด
โอ้อุตส่าห์ว่าสิจงไว้ให้จุมอ้ายบ่
โอ้ย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ผักรวมอย่างนี้ทางนั้นมันปลูกนี่เหรอ
ฮะยังบ่ได้ปลูกบ่มีนายพัก
ยังบ่ได้มีบ่ ยังบ่มีได้พักเนาะน้องหลาเนาะ อืมพวกเพิ่นนี่ว่าเข้าบ่ได้เด้อเนาะ อ๋อ อืม พักให้พี่น้องเลย วันนี้น้องหลาบ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
ไว้กวาดมัน
ขอดมัน
ได้สามศอกได้สามสิบพัน
ได้สามสอบ โอ้เก่งนะพี่น้องเลยเนาะ ทางน้องหลาเพิ่นนี่ก็โอ้
แต่ มากับไปหาหน่อไม้กับเพิ่นที่นี่เลย
ไปหาหน่อไม้กับอ่าผู้มากนี่บ่
โดยกับผู้น้อยๆอะนะ
ได้หลายบ่
ได้อะได้กระถางได้หน่อยนึง
โอ้ ใช่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันไป อืมกระถางน้อยเห็นบ่
กระถางน้อย
ใช่พี่น้องเบิ่ง โอ้เนี่ยพี่น้องเอ้ยหน่อไม้เพิ่นเนาะ โอ้พอแกงบาทหนึ่งได้นี่เนาะ อ่าไปหานำกันนี่ <coughs> แบบ หาไปหามันบ่
หาใส่น้ำกันแล้วมันหน่อยเพิ่นบ่แกงใช่ปะ
โอ
แต่วิทย์ก็ว่าสิแกงกินน้ำกัน
้ โดย หาไปกดมันมื้อนี้ได้สามสอบใช่บ่
โดย
โอ้ไปเจ้าผู้เดียวนะ
โดย
โอ้เพิ่นก็ถือว่าเป็นเด็กขยันพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าอ่าไปหาเงินเองก็ได้พี่น้องเอ้ยโอ้โดยโดยโดยถือว่าขยันเลยพี่น้องเอ้ย คำมาก็หดผักหดหญ้าไปหาอยู่หากินอีกทางน้องหลาเฮาก็ได้หาหน่อไม้เพิ่นว่าเนาะกับหมู่อืมอันหมู่เพิ่นก็ไปกดมันนำกันคือกันบ่
บ่
ไปแต่เจ้าเนาะ
โดย
โอ้ไปคุมื้อบ่กดมันนี่
มื้อเพิ่นให้ไปก็ไปมื้อเพิ่นบ่ให้ไปก็
โอ้แต่ แล้วแล้วแต่เจ้าของเพิ่นสั่งมาเนาะ
โดย
โอ้เจ้าของเพิ่นสั่งมาโทรมาว่ามีมันให้คนก็ไปกน
เพิ่นมาบอกหันบอกให้คน
อืม โดยโดยโดย
แล้วนะ
อืมแล้วแล้วโอ้หดเรียบร้อยโอ้เลยเอาพี่เลยเนาะ
โอ้โอ้โอ้คืออีแม่นะ
อ้าวเบิ่งไสจับคุณเจ้าน่ะจับจับตัวน่ะอันนี้โอ้น้ำไหลตาดพี่น้องแห้งดีน้องก็เพิ่นนี่คักดีนี่อืมชับสิอาบเนาะบัดนี้เนาะเนาะก็เพิ่นก็หยุ่มง่ายครับพี่น้องเอ้ยมาช่วงนี้มันหนาวช่ำบัดนี้เนาะอืมลมขึ้นหนักแห้งครับพี่น้องในบ้านนี่บ่ได้มีแบบอ่าบ่ได้ไปงานบ่
บ่
นึกว่างานดอกงานแต่งเพิ่นตกฮอดเดือนมาแล้ว
แล้ว
อ๋อบ่ได้ไปเนาะอืมนี่ถือว่าอยู่กันเบิดคนเลยบ่
โดย
อ๋อถือว่าค่ำแล้วเนาะจั่งใดอาการของพ่อเพิ่นดีขึ้นแล้วบ่ของพ่อเจ้าน่ะ
ดีขึ้นแล้วหาก
ดีขึ้นแล้วเนาะ
กลางคืนนะเพิ่นให้เหยียบคันคันเจ็บก็กินแต่ยาหมอก
ให้เหยียบไปได้ก็
ให้เหยียบหลัง
เหยียบราง
โดย
อ๋อก็เจ้านั่นเป็นคนเหยียบให้เนาะ
โดย
อ๋อ
ทั้งกลางเว้นกลางคืน
เว้นคืนบัดเวลาตอนมันเจ็บมาบ่
โดย
อ๋อ
คันมียาก็กินยา
พี่น้องเนาะ อ๋อมียากินยาแล้วอ่าเช้าขึ้นเนาะ
โดย
โดยโดยโอ้เอามามื้อนี้คือมีเป็ดใหญ่บาดนี้
เฮ็ดง่ายกระโดดละ
แต่โดนนะบ่
โดย
โอ้เป็ดน้อยเจ้าใหญ่แล้วบ่เป็ดน้อยเจ้าน่ะ
ง่ายเติบแล้ว
ใหญ่เดี๋ยวนะพี่น้องเพิ่นอ๋อจับกระซ้ามาก็ลังขึ้นมาเลยนี่อืมใหญ่แล้วใหญ่แล้วเนาะอืมเจ้าสิหยุ่มน้ำไปใส่อีกก้อนนี่เพิ่นหยุ่มใส่บ่
บ่
อ๋อทางเพิ่นก็มีเนาะ
จักหน่อยก็อยู่ไปไว้ล้างถ้วย
อ๋อล้างถ้วย
โดย
อ๋อนึ่งข้าวนึ่งน้ำได้บ่มื้อนี้ยังยังบ่ทันนึ่งบ่
ยัง โดยอ้าวกระถางก็
อ๋อ เอากระถางมาหยุ่มน้ำอีกล้างถ้วยนึ่งข้าวเพิ่นว่าเนาะโอ้ยลมแรงดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บบ่เพิ่นยุ่มนะพี่น้อง แป๊บเดียวเต็มถังเลยว้าเถอะ น้ำก๊อกเป็นหนองแห้งอีดีนี่
เต็มถังหิวได้
ฮะ
เต็มลายหิวได้
เต็มไรหิวบ่ได้เนาะ แม่นแล้วหนักเอาพอเท่าหิวได้ก็พอแล้ว
มาหิวได้
อืม ค่อยไปนะเจ้าบ่หามเอาเนาะ
หาไม่ได้ก็ได้
หาบบ่ได้บ่ โอ้ต้องเฮียนหาบแล้วแบบนี้อยู่น้ำเฮ็ดหยังก็เว้ากินนี่
ไปล้างถ้วย
ไปล้างถ้วยเนาะโอ้ไปหาน้องล่ะ อืมหิวได้บ่ให้บ่าวหิวให้บ่
หิวได้
อ๋อหิวนำกันนะ หิวกับบ่าวนี่ ไปพี่น้องเอ้ยโอ้ ช่วยเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าหิวบ่ได้หยุ่มลายหิวบ่ได้ โอ้ยตาย ล้างถ้วยเนาะ ไปใช้น้องล่ะนี่บ่ ขึ้นนี่บ่ อึ๊บอ่า อ่าซอยเพิ่นหิวน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวสบายดีเด้อแม่เด้อเฮ็ดหยังน้อนี่
สบายด
โอี้นึ่งข้าวบ่
เอาแม่
อืม น้องเพิ่นก็นึ่งเป็นอยู่แล้วว่านี่บ่ เคยนึ่งข้าวอยู่บ่
เอ้ยนี่อยู่
อ๋อเพิ่นสินึ่งเองเพิ่นบ่จักแฮ
แต่นี้
อืม เอ้าเอาไปทางไหนน้องหล่าน่ะ
เอาใกล้ๆแม่
โอ้ ย้ายมาพี่บ่บาดนี่ โอ้มันลมบ่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อืม เพิ่นนึ่งข้าวได้พี่น้องเอ้ยทางน้องหลาเพิ่น ข้างทางเลย อืม เป็ดเพิ่นก็หยาบหยาบอยู่พี่น้องแล่น้ำก้นบ่ น้องหันเกลือบ่
มาหุงหัวอาหาร
เบิดหัวหารเลย โอ
เลือกเกลื้อเป็ดใหญ่
แต่แต่ละมื้อเกลือต้องใส่หัวหารบ่
เป็ดน้อยน่ะกินหัวอาหาร
ตัวใหญ่ห้ำบ่
ตัวใหญ่ละเอาห้ามก่อย
ห้ำคอยเนาะ
ตัวน้อยก็เอาอาหารก่อยบางเทื่อมันก็กิน
โอ
ถ้ามันอ้ยากแห้ง
เนาะ อืม ต้องเกลือห้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไก่ก็แม่นบ่นี่
อืม
ไก่ก็แม่นเนาะพี่น้องเอ้ยอ๋อ
มันไข่ได้หลายเลย
ไก่นะ
เลย
อืมเลยเลย
ไข่ เอ้ยไข่มา
หกหัน
แม่เดียวนะ
เลย
แม่เดียว
บ่สิบหกหน่วย
เขาคั่วกินเชาหน่วยชามหน่วยนะ
โอ้มี อ๋อพี่น้องเนาะรถเพิ่นก็มาพอดีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้
ใช่เสียหลายตัว
โอ้นี่บล็อกมันมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้ว สายบุ
พอแล้วก็ลืมสบายดีครับแม่เพิ่นเนาะสบายดีนะแม่เด้อ
อืม
สบายดีเนาะ
เอ๊บ
บอกมาส่งแล้วบัดนี้เนาะได้เฮือนใหม่แล้วบัดนี้ ได้แล้วเนาะดิ
จึ๊บโอ้มาฮอดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ สบายดีจัง มาเลย เอ้า ก็ออกมาไปนั่นล่ะโอ้ เปิดยากบ่
ออกมาทางนั้นเลยเนาะ
อืม
ทางนั้นเลย
มาฮอดเรียบร้อย ไปบ่ได้ อ๋อ อืมมาให้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลย โอ้ ครับ โอ้ยสบายดีเนาะบาจิตพร้อมเนาะ พี่น้องเลย สร้างกันมาเรียนต่อเลยมื้อนี้ คักคัก โอ้ใส่เล็กจังได๋พี่น้องเลย คือเก่าเวลาเดิม บ่แซนออกซอยได้พี่น้องเลย อ๋อบ่แซนออกแห้งบ่น่ะ
แห้งเลย
โอ้ ลดทุนบ่ โอ้
ออกกำลังกายยามแรง
เลยเลย
กายยามแดง
โอ้คักแน่ยุคคนนี้ได้พี่น้องเนาะ
แม่น
เพราะว่าก็ก็
มาจิตกระซอยได้พี่น้องเลย
ต้มน้ำ
โอ้
มื้อไหนมื้อไหนก็ต้มแต่น้ำเนาะโอ้ย ต้มบ่ว่าต้มไหนบ่กินจังได๋
เจ้าต้มไม่กินแน่บ่เสีย
ถ้าบ่ต้มน้ำนี่บ่ได้บ่ผ่านพี่น้องเนาะ โอ้บ่ไหว หนาวแฮง
หนาวได้เบิ่งง่ายๆเพิ่นน่ะบ่ใช้น่าใส่เสื้อกล้ามผู้ เอาให้งานบ่
ลายมันเหงื่อออกฮ้อน
โอ้
เป็นไรงานเพิ่นแบบนี้ได้พี่น้องเนาะ
อ๋อ
บ่แซน ผู้ใหญ่ทางไหนนี่
โอ้บ่แบนสิเฮ็ดหยังอันนั้น
ไม่ทั้งบ่แม่นกาซีออกกำลังกาย
โอ้สบายดี
โดยสบายดีเด้อเนาะ
อ๋อออกร่างกายช่วยเพิ่นบ่
แม่นออกกำลังกายเพิ่นเนาะ
อืม
น้องน้องหลานน้อย
โอเคเนาะ
น้องเอน้อย
น้องเอน้อยก็ได้อาดาน้อยก็ได้โอ้น้องหลาน้อยเพิ่นก็ซอยกันพี่น้องเอ้ย โอ้
โอ้สบายดีเด้อเพิ่น
สบายดีเนาะน้องตาเนาะ
อ๋อ
กายบัด
พากันเฮ็ดหยังคนเนี่ย
มัน เออเฮ้ยข่อยผากน้ำแน่เนาะ
ให้
ไปคนช่วยเพิ่นนี่
บาดนี้เนาะ
เบิ่งได้เด้เนาะเพิ่นเคยเนาะ โอเค
สบายดีน้องหลาน้อย
ผากน้ำเพิ่นก่อน
คนน้ำเพิ่นบ่เพิ่นบ่นั่นก็ได้
เออเกือบเจ้าคือบ่ใช่น้องล่ะ
บ่ใช่เฮดเกิ
บ่ใช่เกือบ
คันบ่ซอยเอาเมื่อป้าได้
เออคนละไม้คนละมือเนาะ
เอายังเมื่อว่าจิตว่าดีได้
อืมคนละไม้มือซอยกันพี่น้องเอ้ย
เออ อ๋อ
เอาเอาเอาเปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกเปลี่ยนกันเป็นมือกล้องให้กันที่แหละพี่น้องเอ้ย
จ้างบ่เสร็จใส่รถเมื่อนี่เบิดอยู่บ่บ่เสร็จ
มาจากว่าจะเป็นให้วาต้า
อ่าเนาะเปลี่ยนกันเป็น
บ่แทนแม่นบ่แทนอ่าคนลายแล้วให้วาต้าวันนี้เนาะโดย
คนหลายแล้วบ่เนาะ อ่าเอาสบายดีเด้อแม่เด้อ
อือฮึ
โดยสบายดีเนาะมามาให้บ่เตียนเป็นมือกล้องให้ก่อนเนาะพี่น้อง โดยเนาะกลับสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน บ่ต้าก็สิเฮ็ดอ่า เพราะเป็นอ่าม่ามแปะพุงเพราะเป็นวิธีนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอ้าช่างว่าแท้ผมบ่ดูเป็นหยัง
โอ้น้องลาเพิ่นกับผู้
เอ้าก็มัน
ซอยพี่น้องเอ้ย
มันน้อยนะสำนี้นะ
แม่นแม่น
มันน้อยโพดบ่เสีย
นนทับตีนย้ำหนาวเจ็บนะ
อ่า
ว่าต้าเข้ามานี่เนาะพี่น้องเนาะ
ใส่ก้อนหนึ่ง
อ่าคอยเป็นคอยไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ระวังหัวชนกันเด้อ <laughs> ผู้หนึ่งเข้าผู้หนึ่งออก
อ่าทั้งเบิดทั้งมวลนี่จะก้อนบ่แสนนี่
พันเนาะ
ฮะ รวมเบิดรวมเบิดหนึ่งพัน
พันก้อนเนาะ
หนึ่งพันก้อน
พันก้อน แล้วครับเพิ่นสิได้เฮือนงามแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
หนึ่งพันก้อน
อ่าอ่าอ่าคักแล้วบัดนี้
โอ้คัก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 
มาต้าคือเอาหน่อยแท้
ลอง
โอ้ย
แต่เก้าเจ้าคือมันเป็นอย่างนี้
รถรถน้ำเบาเพิ่นว่า
กล้าออกพลังแน่นอน
รถน้ำเบาได้เว้นรถน้ำ
ถูกป่ะ
ก็ก็สิ
หนักเด้อเนาะ
มาลองเบิ่งเถอะเนาะพี่น้อง
ย่อนัก มาบ่ได้ที่เก่านี่มันการบวมพี่น้องเอ้ยเนาะมักเนาะ
มา มาจิตจะลองใส่นี่เนาะพี่น้อง
บวมบ่
พอดีเออเพิ่นบ่ให้เฮ็ดหนักปานใด
โอ้ยคิดอยากอยากลองสูตรบ่
ระวังสับตีนเด้อ
แม่บ่จิตเพิ่นเฮ็ดได้น่ะ
อ๋อให้มาคิด
นี่ต้องลอง
ระวังระวังอุบัติเหตุเน่าเด้อ
บ่บ่บ่ใส่ชุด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 ฮะใส่ชุดเลยเกาะชุดนั่นโอ้
ว้ายนานนาน
แล้ว
ว้าว
แต่มันถึกที่ว่าจิต
ญาติได้
เอาไหมไหมเอาตัวไหมพี่น้อง
เอาตัวใหม่
แต่มันเตะเด้อถ้าว่าเตะเจ้ารับ้ผิดชอบเด้อ
โอ
อ่า
เอา มามันน่ะต้องซื้อไว้เด้อสองก้อนสามก้อนจ้ะ
อันนี้ก้อนหนึงเท่าไหร่ก็
โอ้ยโอ้ยย่านนี้
ช่วงนอนน่ะว่าเนี่ย
อันนี้ก้อนหนึงเท่าไหร่บ่เนี่ย
อ่า ทางเพิ่นมานั่นน่ะสองพันห้าเนาะ
โอ้ แพงได้ฉัน
แม่
นั่นไหนพี่น้อง
โอ้
มื้อนี้ปูน
บ่บ่ถนัด ถนัดบ่บ่ถนัดบ่ถนัด
เอาเนื้อต้องหลาย
เขาบ่เคยให้เป็นบ่เคย
อ่าเชื่อว่าใครพาท่ายจักว่าจับสบายอยู่จัก
เปิดเปิดเบื้องนี้บ่
โอ้
ได้อยู่นะ
เนาะนี่เนาะระวังด้วยเนาะ
ระวังเด้อ
ตามหนักแง่แน่
เออเบิดเลยบ่อ่าลองเบิ่งเด้อเด้อ
เลย
ระมัดระวังพี่น้องลุงป้ามาเบิ่งทุกคน
โอเค
เอาไปได้ก็มาเป็นชุด
โยเนาะ
ให้พรได้เลย
อันนี้น้องหลาน้อยเพิ่นก็เดียวง่ายเด้ก็เพิ่น
อืม เออเพิ่นก็ซอยพี่น้องเอ้ย
พอบุญเผยกับมือเต็มเลยแล้วพี่น้อง
มือเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
เลย
จะอ่าคืออันในการก่อสร้างให้อ่า
เคยคัดเขนนี่บ่
บางแขนมีพ่อหรือบ่บางแขนไม่ได้
ใครแน่เนาะ
อ่าคือตอนนี้ก็มีประมาณแต่ ซื้อบล็อกเนาะว่าตาเนาะ
โอ้
โอ้
เบิด
ยังบ่ทัน
ไปส่งแต่ละบอนกับสองคนอยู่เนาะ
เอาบล็อกมาก่อน
ก็แต่เก้าส่งก็ส่งกับนึง มีเราบ่อยู่ส่งมา
อืม
ตั้งแต่เรื่องค่าสร้างอะไรว่าใต้วันนี้เนาะ
มีแต่ว่า พ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดอยากสมทบก็แล้วกันเนาะเข้ามา ช่วยพอให้
โอ้อันเดียวเราเอาบ่
ได้ น้องๆเพื่อนเนาะได้
โอ้ได้หนึ่งบาทสองบาท
เดินทาง
อืม
ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ
สู้ๆเด้อน้องหลาเด้อ
เล็กๆน้อยๆคือชื่ออะไรนี่
<laughs> เก่ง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 พี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้ละก้อนสองก้อนก็เดียวกับเวิด
ก็ถือเพิ่นว่าเพิ่นนั่น
นี่แหละบ่ต้าแต่ว่าม้ามแป๊ะพุงเนาะ
อ่า ดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่า
ม้ามแป๊ะพุงเลยหลายคน
อ่ามีผู้ช่วยเหลือเข้ามาเนาะ อยากให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะไล่
แต่คืออ่าหน่อยคนนี่ก็ให้ใส่จนเหือไหลได้ตัดอีกหน่อย
อ่าเรือนหรือว่าบ้านเป็นของตนเอง อ่าเพิ่นก็อยากมีเป็นของตัวเองพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลย หาออกมาซอยเนาะ
เพราะว่าคือว่าอะไรบ่ตาย
โอ้
เสามันก็มีอะเด้
เก่งละเก่งเก่งเก่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือคือคือสาวนี่เพิ่นบ่ยากชื่อเนาะ
อื
แม่นเสาเพิ่นมีแล้วอ่ะ
ม <coughs>
เอาเพิ่นมีอะไรเนาะ
เนาะถ้าพี่น้องเอ๋ยถ้าผู้ใดเนาะอ่าสนมุกสนใจเนาะพี่น้องเอ๋ย
มีแล้ว
สิบปีเนาะสบายดีบ่เคยโดย
เนาะ โดยสบายดีเนาะ ปาต้า เพิ่นก็อ่า ช่วยพี่น้องเอ๋ยถ้าผู้ใดเนาะอยากให้เพิ่นได้เรือนได้ชาน
คือคือดินบล็อกนี่ถึกน้ำนี่ก็บ่เปื่อยแม่นบ่
อ่าก็สมทบเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าเห็นเพราะว่าเห็นเพิ่นฮดได้บ่แซ่น
อ่า
อ๋อเพิ่นฮด
อ่า
เพิ่นฮดแห้งเนาะว่าตา
เพิ่นฮดบ่ให้มันร้าวทุกอย่างเลยเนาะ
โตโตโตเพิ่นรถนะมันเขาใส่ลายทรายหลายกว่า
อ๋อ
ตกใจเบิด
โอ้
มันแห้งแล้วมันจะคุ
อ๋อ เพราะว่าเห็นบางบางบ่อน่ะนะตื่นเช้ามานี่สิคนงานเพิ่นโพ
โจก่อน
โจกันบ่
เพิ่นเพิ่นบ่บ่บ่มักยาวปานใด
ปิดให้อา อ้ายเพิ่นเอาเนาะ
<laughs> ตึม
อ่าเปลี่ยนคิวบัดนี้เนาะ
สบายดี
บัด
เปลี่ยนกันพี่น้องเนาะ
บัดอ้ายเจ้าใช้อีล่ะ จัก
<laughs>
เออพอแล้วบ่เห็นอ้ายเพิ่นโดนเลยเนาะ อืม
ว่าเป็นพี่น้อง
นี่ไอ้สร้างเพิ่นไว้เอง
เปียกได้เนาะพี่น้องเนาะ
ใหม่ๆหมาดๆเลยเด้น่ะ
คือสิขายดีเนาะช่วงนี้เนาะ
เพราะว่าช่วงนี้ผู้ใดก็
มันบ่ทันมันบ่
เร่งเข้าจากเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังเด้เนาะ
แม่นแม่น
ก้อนก้อนไทยเกาะบ่เสร็จ
สองพันห้า
เอาก้อนสองพัน
ก้อนหนึ่งสองพันห้า
ได้อ่าแต่ได้เอาบ่ได้บ่เข้าเอาเด้อเนาะ
เอาเอาเลย
แตกเนาะ ได้คิดยังไง
เติมหนึ่งอยู่
เอาเมื่อยแล้ว
พักพักฮ้อนก่อนเนาะ
เพราะว่าว่าอะไรพี่น้องเว้ยทั้งวันแบบที่ว่า ว้ายที่บ่ได้ช่วยหมู่เนาะ
อือ
ก็จะมีพูดกันได้ล่ะ
อยากมีพูด
เอ๊ะใกล้สิแล้วแล้ว หน่อยอันกลางเพิ่นสิว่าโอ้ยญาติกินเรียบร้อยนะอีกแล้ว
อ่าขอบคุณขอบใจทั้งบาวเวียดเนาะเป็นมือกล้องให้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่า ก็ มันสูงเลยพี่น้องเนาะ ซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยกิน อ๋อ ขาดแต่ค่าสร้างบัดนี้พี่น้องเอ้ยถือว่าบล็อกขึ้นมาครบ อ่ายังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเป็นปูน
แต่ว่า ลงจากพันห้านี่ก็เนาะ
อืม
ธรรมดาเนาะ
ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไอ้เล็กตัวนี้ใหม่ๆถ้าบ่เคยนี่ป้าเนาะเนาะ
ก็ดีมุกดีใจนำ อ่าทั้งน้องอ่าหลาน้อยเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย เอ่อลมแรงนะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็
คิดค้นขึ้นมาเองบ่หรือว่าทางงานเทนอกเทโนเป็นคนวางขายบ่
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะถ้า อ่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะพี่น้องเด้อโอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าอ่าได้เข้าไปทักทายสบายดีกับน้องอ่าเอน้อยหรือว่าน้องหลาน้อยเพิ่นพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่าเพิ่นก็ขยันขันแข็งพี่น้องเนาะซอยอ่าเวียกในครอบในครัวนี่แหละพี่น้องเนาะซอยอ่านึ่งข้าวเป่าไผ่แล้วก็ ล้างถ้วยล้างบ่วงพี่น้องเพิ่นว่าเนาะก็ฮดผักฮดหยังนี่แหละพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ทั้งบ่าวแสนเพิ่นก็ได้สั่งบล็อกมาพี่น้องเนาะก็ ถือว่าทางน้องเพิ่นก็โอ้สดซอย ถือว่าได้หลายอย่างพี่น้องเนาะถือว่าเป็นเป็น เด็กขยันเนาะพี่น้องเนาะก็ สมว่าเพิ่นอยากไล่เฮือนเป็นของตัวเองพี่น้องเนาะก็ถ้าผู้ใดสนใจเนาะอยากให้เพิ่นได้เฮือนอยากให้น้องหลาน้อยในเฮือนก็สดซอยเข้ามาได้พี่น้องเนาะว่าบุญเผยก็ได้เนาะ ก็ มื้อนี้ก็มาอ่าเห็นแล้วก็ถือว่าโอ้ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่าเบิดสุขุสุขคนบ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามารับชมช่องบ่าวบุญเผยก็ขอ กราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน อ่าสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงอ่าคิดสิ่งใดขอให้ได้อ่าดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อกิจกิจการงานอะไรก็ขอให้อ่าประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไว้เท่านี้ซะก่อนแล้วพี่น้องเนาะมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปอ่าไปติดตามกันใหม่หรือว่าไปโอ้ไปล้มกันใหม่พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บ่าวบุญเผยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย